เกี่ยวเนื่องกับเรื่องของความเมาหน่อยหนึ่งตรงที่ว่าลูกเลี้ยงขี้เมาแล้วก็ทำร้ายพ่อเลี้ยงจนตายเลยนะครับพอเจ้าตัวถูกจับอ้างอย่างนี้
ครับ ว่า
ก็ผมมาผมยาวพ่อเลี้ยงเนี่ยเข้ามากะว่าจะข่มขืนผมก็เลยซ้อมพ่อเลี้ยงจนตาย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ฟังขึ้นไหมอ่ะไปดูอาการหน่อยไปดูภาพหน่อยคุณผู้ชมครับ
เออ
เนี่ยพ่อเลี้ยงแต่ต้องให้ความเป็นธรรมด้วยนะเพราะตัวชาวบ้านบอกว่าไม่เชื่อข้ออ้างเพราะลูกเลี้ยงคนนี้เป็นบุคคลอันตราย
ใช่ใช่ ครับ
เมาและอาละวาดเมาและพานไปทั่วนะครับเนี่ยตำรวจได้รับแจ้งว่ามีศพอยู่ที่บ้านหลังหนึ่งนะครับชื่อว่าลุงศักดิ์ลุงศักดิ์อายุหกสิบปีถูกต่อยจนหน้าบวมและที่สำคัญเนี่ยซี่โครงหักด้วยนะ
เฮ้ย
ต่อยจนซี่โครงหักอะคิดดูสิแล้วตามตัวของลุงศักดิ์เนี่ยมีรอยถูกกัดเอาจริงกัดที่หูขวากัดที่ลำคอกัดที่เอวคุณผู้ชมนี่คือแบบออกแนวซาดิสนะเลือดออกปากเลือดออกจมูกด้วยนะครับ
อืม ครับ
เนี่ยลุงเนี่ยตายอยู่ในบ้านที่อำเภอแม่ทะจังหวัดลำปางตั้งแต่ช่วงดึกของวันที่ห้ามีนาคมทีนี้ชาวบ้านบอกตำรวจบอกคุณตำรวจไม่ต้องไปตามหาผู้ร้ายให้ยากชาวบ้านชี้เลยคนที่ก่อเหตุก็คือนายเอกลักษณ์ยังเพ็งหรือว่านายเบนซ์
อืม
นายเบนซ์เนี่ยเป็นลูกเลี้ยงที่เพิ่งมาอยู่กับลุงศักดิ์ได้แค่หนึ่งเดือนเท่านั้นเอง
ครับ
เมื่อก่อนอยู่กันคนละพื้นที่แต่ว่าไม่รู้ทำไมเบนซ์ถึงย้ายมาอยู่กับพ่อเลี้ยงแล้วเบนซ์พอมาปุ๊บ
เขาเป็นเขาเป็นเกย์เป็นกระเทยผมก็ไม่รู้กับนิสัยเขา
คนนี้ครับ ผู้ชายคนนี้เนี่ยผมยาวคนนี้ที่รวบผมเอาไว้เนี่ย
ครับ
ชาวบ้านบอกเบนซ์มีนิสัยขี้เมา
เออ
ทำร้ายพ่อเลี้ยงบาดเจ็บแล้วเวลาเมายังเคยไปทุบบ้านคนอื่นเสียหายด้วย
อ้าว เบนซ์
ช่วงเช้าวันที่หกเบนซ์เนี่ยจู่ๆไปบอกชาวบ้านบอกพ่อเลี้ยงถูกรถชนตายอยู่ในบ้านแปลกไหม
สมเหตุสมผลไหมล่ะ ถูกรถชนตายในบ้าน
ในบ้านด้วยแล้วสภาพคือมีชนยังไงให้มีรอยกัดที่หู
เออ
มันแปลกไปหมดอ่ะ
ถูก
เออพอชาวบ้านเขาเข้าไปดูว่าลุงศักดิ์ตายจริงเขาก็เลยไปตามตำรวจมานะครับแล้วมันน่าสงสัยอีกอย่างหนึ่งก็คือตอนตำรวจมาเบนซ์หายตัวไปแล้ว
ครับ อ้าว
เบนซ์เดินออกไปจากบ้านเนี่ยห่างไปไกลประมาณสิบโลตำรวจก็ไปตามจับมาได้แล้วตอนจับมาคุณผู้ชมอาการยังเมาอยู่เลยอ่ะพูดไม่รู้เรื่องตำรวจก็คุมตัวไปสอบสวน
ครับ
แน่นอนนะครับโดนแจ้งข้อหาเจตนาฆ่าชาวบ้านก็มาดูหน้ากันเยอะเลยเพราะชาวบ้านบอกว่าไม่ไหวกับผู้ชายคนนี้
อืม
แล้วก็ให้เบนซ์เนี่ยมาชี้จุดที่ทำร้ายพ่อเลี้ยงซึ่งเบนซ์ก็ยังคงยืนยันว่าผมไม่ได้ทำร้ายแล้วก็ผมป้องกันตัวเองเพราะพ่อเลี้ยงเนี่ยเขาเห็นว่าผมเนี่ยไว้ผมยาวคิดว่าเป็นผู้หญิงพ่อเลี้ยงก็เข้ามากอดจะมาแบบจะมาข่มขืนอะไรอย่างนั้นนะอ้างอย่างนี้อ้างอย่างนี้
เนาะ เดี๋ยวนะ ผู้ชายกับผู้ชายอะนะ
ก็เขาอ้างว่าพ่อเลี้ยงไง
อ้าวเหรอ
อ้างว่าเหมือนกับกำลังจะพ่อเลี้ยงเมาอะไรอ้ย่างเงี้ยแล้วก็มาเห็นว่าเบนซ์ผมยาวสลวยสวยเก๋ก็เลยแบบ
โอ คิดว่าเป็นผู้หญิง อะไรอย่างเงี้ยเหรอ?
เออประมาณนั้นจะเข้ามาข่มขืนก็เลยต่อยฮะต่อยป้องกันตัวแล้วด้วยความที่พ่อเลี้ยงเนี่ยตัวเล็กกว่าพ่อเลี้ยงก็คือล้มลงไปกับพื้น
ครับ
เบนซ์บอกผมก็เลยนั่งคล่อมเลยแล้วก็สาวหมัดรัวใส่หน้าใส่ลำตัวหลายครั้งจนพ่อเลี้ยงเนี่ยนิ่งไปผมก็คิดว่าเขาแค่สลบไม่คิดว่าแหมคือแค่นี้จะถึงกับตายครับ
เขาเป็นเขาเป็นเกย์เป็นกระเทยผมก็ไม่รู้กับนิสัยเขา
ทำยังไงต่อ แล้วทำยังไงต่อ
ก็ผมก็ต้องขัดขืนดิ
ขัดขืน
ครับผม
แล้วทำยังไงกับพ่อเลี้ยงอะครับ
ผมก็ผลักเขา
ตีเขาเยอะไหม
ก็เยอะอยู่เหมือนกันนะครับ
แล้วเรารู้เปล่าพ่อเลี้ยงเราตายแล้วครับ
ตอนนั้นผมไม่รู้ครับผมคิดว่าเขาสลบ
สำนึกบ้างไหมครับ
ประมาณนั้นมั้ง แค่นั้นแหละจบครับ
เราสำนึกบ้างไหม
จะสำนึกนี่คืออะไร
เราจะขอ
ไว้ผมยาว
เนี่ยแรงที่สุดก็คือตอนท้าย
ครับ โอ้
สำนึกบ้างไหมเออไอ้สำนึกที่คืออะไร
ไม่ เออ
นี่ก็แสดงว่าไม่สำนึก
ไม่สำนึก
นะซึ่งเบนซ์ก็บอกว่าผมไม่ไปกราบขอโทษศพพ่อเลี้ยงนะไอ้ที่ทำไปเนี่ยเป็นแค่ป้องกันตัวเท่านั้นเอง
ครับ
สุดท้ายตำรวจก็รีบหิ้วตัวในเบนซ์เนี่ยกลับสภ.
ไว้ผมยาว
แม่ทะนะครับเพราะว่าไม่ใช่อะไรหรอกชาวบ้านเขามาญาติเขามาเดี๋ยวจะเจอสหบาทาเอา
เขาเป็น เขาเป็นเกย์เป็นกระเทยผมก็ไม่รู้กับ
เออ
วันดีสนุกฟรีดีทุกวัน
วันดีโหลดฟรีได้แล้ววันนี้